สวัสดีครับพบกับช่องลุงเดียนะครับ นี่กว่าจะตำมาเข้ากอกได้แต่ละตัว เอา เออ เอา ไม่ต้องหนีเวลาซนซนได้ เอาดีๆยืนดีๆอาบน้ำ รู้ไหม ไปเล่นสกปรกมา ตอนเย็นในชีดพอแล้วครับตอนเช้า เปลืองน้ำยา เปลืองแชมพูน้องมาไปแล้วเกือบครึ่งขวด เอา ตอนเย็นในล้างตัวพอครับ ไม่ต้องมาอีพออาบน้ำแล้วฮี ไม่ต้องฮี ไม่ต้องฮี <laughs> ไม่ต้องฮีติด อย่างนี้แหละ ไม่ต้อง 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 <laughs> ไม่ต้อง ก็อาบน้ำให้นี่ ตีไปเล่นสกปรกไม่บ่น ไม่ต้อง ดีๆนะ ไม่ต้องยืนดีๆยืนดีๆก็อาบน้ำให้นี่ยืนดีๆ ตอนเช้าก็เปลือง แชมพูไปทิ้งแล้วฮะ เอามาดีๆดีๆยืนดีๆเอานั่งดีๆ จะได้สบายตัว เอาฝั่งนี้ด้วย เอาน้อง ยืนดีๆ เอายืนดีๆนึกว่าเฮ็ดมัดนะครับไม่จ่ายครับ ดอกหญ้า ความที่ซนน้องก็ต้องอาบเยอะๆหนักกว่าพี่ดีๆ ขี่ทำมันด้วย ไม่ใช่ครับผมดอกหญ้านะครับ เอา เอามาดีๆดีๆด้วย อยู่ตรงนี้ก่อนสักพัก เอา ซนกันเหลือเกินครับสุดยอด เดี๋ยวเดินไปปิดน้ำก่อนครับ ปิดน้ำเสร็จก็ สองเศร้านี่เรียกครับ เอาหาไหนก่อน นี่ ใครทำกระบะน้ำหล่น อ่ะ หน้าเหลือเกิน เอา เอา ก็โทษไม่อยู่เอา ตอนเที่ยงก็ลุงเดียให้ไปแล้วนะครับผมนะ ตอนเย็นรองอีก เอากินไป เอาน้ำด้วย เอาเป็นไงตัวแห้งยัง นานสบายตัวยัง อะ มีปัญหาเหรอ มีปัญหามากเหรอ มีปัญหามากเหรอ อ๋อนี่มันมีปัญหาเยอะ เอาไงอะ จะเอาไงจะเอาไง เดี๋ยว เรียบร้อย
ยังขึ้นดีๆเลย
ใช่ แล้วโตกว่าเยอะ
ยังขึ้นกันเลย
อย่าดื้อสุดๆเลย ดื้อไม่น่ารอดมาเลย รู้อย่างนี้บีบจมูกดูเดี๋ยวงับอีก นานสู้ สู้เหรอ เอาดิ สู้เหรอเอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิเนี่ยเอาดิเอาดิเนี่ยเนี่ยเอาดิ เอาดิ เอาดิเอาดิ เอาดิ เอาดิ เอาดิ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  เอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิสู้เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ไม่ทำหรอก เอาดิเอาดิ เอาดิเนี่ยเอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิ นี่
วันนี้มีปากมีเสียง
นี่ <laughs> ดีดีห่วงน้องกับนี่ เอาดิเอาดิ นี่เอาดิ นี่ <laughs> หยอก ไปแล้วไม่ทำน้องแล้วไม่ทำแล้ว ไปเดินดีไป ยังอยากจะไปเล่นอีก ยังอีกยังอีกเนี่ยเดี๋ยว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  <laughs> หยอก เรียบร้อยนะครับคนงานกลับเรียบร้อยกันหมดแล้วเตะทับลังนะครับที่ก้าวแบบไว้เสร็จสับเรียบร้อยเนาะ พรุ่งนี้ก็ลุยงานกันต่อครับ ดูสวยแข็งแกร่งขึ้นนะครับพอเตะตับลัง นี่ เอาครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเนาะแล้วก็อย่ากดข้ามโฆษณากำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับ ฝากติดตามช่องลุงเดียทีมหลังบ้านนะ ปานางประวันแล้วก็บ่าวตูนนะครับทีมหลังบ้านน้องอิงนะครับทองพูนแม่น้อยด้วยนะครับ ตอนนี้ไปกดทองยังไม่กลับอยู่ครับ สนามบั้งไฟ <laughs> ยังไม่เห็นกลับมาครับผมอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ยังหรือไร <laughs> เซียนยังหรือเซียนไร เนี่ยอย่างนี้ไง เจอกันใหม่คลิปหน้ากับสวัสดีครับผมไม่ฟังไม่ฟังไม่ฟัง ไม่ฟัง